สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง วี พี ในคืนวันที่สามนะครับต้องบอกว่าค่อนข้าง happy เลยนะครับบินแรกเป็นลิเกียวอร์ซอนะครับเปิดบ้านชนะวิซูรอสนะครับสามต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกต่อไปที่ลิเกียวอร์ซอในเลทหนึ่งลูกนะครับผลสรุปนะครับบินนี้กินเต็มบินที่สองเป็นยูเนียนเบอร์ลินครับเปิดบ้านแพ้อาร์บีไลซิกนะครับศูนย์ต่อสามทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกสูงในเลทสองลูกครึ่งควบสามไปนะครับจบเก้าสิบนาทีคู่นี้ยิงกันสามลูกนะครับบวกไปครึ่งและบินที่สามบินเน้นของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่เปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่าไปสี่ต่อศูนย์ทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกต่อไปที่อินเตอร์มิลานในเลทครึ่งควบลูกนะครับผลสรุปบินเน้นเราก็บวกเต็มนะครับส่วนสี่คู่ที่วิเคราะห์หน้าช่องเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับคู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต่อครึ่งควบลูกเลยให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับจบเก้าสิบนาทีนะครับลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่สองไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านพบโคโลนครับคู่นี้แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านต่อครึ่งลูกเลยให้ต่อไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับจบเก้าสิบนาทีคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งคู่นี้ตายครับคู่ที่สามอาร์เซนอลเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้อาร์เซนอลเปิดบ้านต่อครึ่งควบลูกเลยให้ต่อไปที่อาร์เซนอลนะครับจบเก้าสิบนาทีนะครับอาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งคู่นี้เข้าเต็มครับและคู่ที่สี่ยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบอาร์บีไลซิกครับคู่นี้อาร์บีไลซิกบุกต่อปอเลยให้รองไปที่ยูเนียนเบอร์ลินนะครับจบเก้าสิบนาทีนะครับอาร์บีไลซิกชนะยูเนียนเบอร์ลินไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้ตายครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี พี สามคู่เมื่อคืนครับก็ถือว่าอิ่มกันทั่วหน้าครับและสเต็ปสามช่วงเช้านะครับที่ผมเข้าไปลงบินไว้ให้สองบินนะครับก็เข้าไปอีกหนึ่งบินครับก็ถือว่าสเต็ปของเราทำงานมาสองวันติดแล้วนะครับวันนี้จัดกันใหม่นะครับคัดเน้นๆเหมือนเดิมครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย
และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ
และสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ สี่ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ สี่ คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันจันทร์นี้ครับมีลงเตะกันค่อนข้างน้อยเลยนะครับก็คัดมาสี่คู่เหมือนเดิมนะครับจะมีโรมาเนียซูเปอร์ลีกสองคู่ลีกวันอังกฤษหนึ่งคู่และปิดท้ายกันด้วยอาร์เจนตินาพรีเมียร์อีกหนึ่งคู่ครับคู่แรกเป็นโบโตซานี่นะครับเปิดบ้านพบเฮอร์แมนสตัดคู่ที่สองเป็นเซ็บซี่นะครับเปิดบ้านพบ ยู เอ ที อารัดคู่ที่สามเป็นเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบเร้ดดิ้งและคู่ที่สี่เป็นยูเนี่ยนซานตาเฟ่นะครับเปิดบ้านพบซาน ลอเรนโซ ไปกันที่คู่แรกเราไปกันที่โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโบโตซานี่นะครับเปิดสนามมูนิซิปันครับพบกับทางด้านเฮอร์แมนสตัดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในระดับตารางคะแนนตอนนี้ครับโบโตซานี่อยู่อันดับที่สิบห้าลงเล่นไปเจ็ดนัดครับชนะศูนย์เสมอสามแพ้สี่เก็บได้สามแต้มเข้าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเฮอร์แมนสตัดครับตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าลงเล่นไปหกนัดครับชนะสองเสมอสองแพ้สองเก็บได้แปดแต้มเข้าอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านโบโตซานี่เล่นไปสามนัดครับชนะศูนย์เสมอสองแพ้หนึ่งเข้าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเฮอร์แมนสตัดครับเล่นเกมเยือนไปสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเข้าอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันอยู่นะครับโดยเสมอกันไปสามครั้งนะครับแล้วก็บ้านใครบ้านมันครับผัดกันเอาชนะไปได้คนละหนึ่งครั้งเกมล่าสุดเฮอร์แมนสตัดเปิดบ้านนะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบ้านโบโตซานี่นะครับคู่นี้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางด้านเฮอร์แมนสตัดนะครับห้านัดล่าสุดครับกินตังโบโตซานี่ไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดครับจบต่ำไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการของโบโตซานี่ถือว่าแย่หนักอยู่นะครับโดยชนะสองเสมอสามแพ้ห้าเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดบุกชนะโอเชียมิโอวินี่นะครับศูนย์ต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับโอเตรุนกาลาตีครับศูนย์ต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้คลาอิโอวาศูนย์ต่อหนึ่งและเปิดบ้านเสมอปิโตรนโปรเอสตีครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเฮอร์แมนสตาร์ครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการก็ถือว่าแย่เช่นกันนะครับโดยชนะสามเสมอสามแพ้สี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดบุกเสมอกับโซโบเซียนะครับสองต่อสองและก่อนหน้านั้นเกมเยือนครับบุกเสมอเซ็บซี่หนึ่งต่อหนึ่งบุกแพ้ เอฟ ซี อาร์คูสามต่อสองและบุกแพ้คลาอิโอวานะครับหนึ่งต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดโบตาโฟโกยิงสิบเจ็ด สิบสามผลต่างลบสามเฉลี่ยได้หนึ่งลูกต่อเกมส่วนเฮอร์แมนสตาร์นะครับยิงสิบสี่ เสียสิบสี่ผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของโบโตซานี่นะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เฮอร์แมนสตาร์จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นเปิดมาที่ราคาสองลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โบโตซานี่ชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้าหก เฮอร์แมนสตาร์ชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองห้า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคาเสมอนะครับโบโตซานี่ถ้าเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะได้สองครั้งเสมอสามครั้งส่วนเฮอร์แมนสตาร์นะครับราคาเสมอเจอห้านัดล่าสุดนะครับชนะได้สี่ครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งสูงใน rate สองลูกนะครับโบโตซานี่เจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนเฮอร์แมนสตาร์นะครับสูงสองลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าสื่อนอกจะไม่ขอเลือกข้างก็ตามนะครับแต่งานนี้ขอวัดใจไปที่ทีมเยือนเฮอร์แมนสตัดดูมีภาษีดีกว่าครับเพราะไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของกลุ่มกำลังหรือผลงานในสนามพวกเขาก็เหนือกว่าแทบทั้งหมดเลยครับโดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านก็ยังพอผลิตสกอร์ได้บ้างนะครับส่วนทางกับเจ้าบ้านโบโตซานี่นะครับที่กากจัดหลังแพ้ไปสามจากสี่นัดท้ายแบบไม่ชนะใครเลยนะครับและมีถึงสามเกมนะครับที่ยิงใครไม่ได้อีกด้วยนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปเลือกเชียร์ทีมเยือนบุกชนะง่ายกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอเลือกไปที่เฮอร์แมนสตัดครับใน rate เสมอครับฟันธงเฮอร์แมนสตัดเอาชนะโบโตซานี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ จัดไปครับไปกันที่คู่ที่สองนะครับเรายังอยู่ในศึกโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเซฟซี่นะครับเปิดสนามเซฟซี่ โอ เอส เค นะครับพบกับทางด้าน ยู ที เอ อารัดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้ครับเซฟซี่อยู่อันดับที่เจ็ดลงเล่นไปห้านัดครับชนะสองเสมอสามแพ้ศูนย์เก็บได้เก้าแต้มเข้าเลยที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ยู ที เอ อารัดครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามลงเล่นไปหกนัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามเก็บได้เจ็ดแต้มเข้าเลยที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเซฟซี่เล่นไปสามนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ศูนย์เข้าอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน ยู ที เอ อารัดนะครับเล่นเกมเยือนไปสามนัดนะครับชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองเข้าวิเลตอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นเซฟซี่นะครับที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยเอาชนะไปสองครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งและ ยู ที เอ อารัดเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุด ยู ที เอ อารัดเปิดบ้านแพ้เซฟซี่นะครับหนึ่งต่อสี่ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเซฟซี่นะครับคู่นี้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับจะเป็นทางด้าน ยู ที เอ อารัดนะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันครับกินตังเซฟซี่ไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดนะครับจบต่ำไปสี่ครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมด้วยการของเซฟซี่ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับแต่ช่วงหลังหนักไปทางเสมอโดยชนะห้าเสมอห้าแพ้ศูนย์เข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดบุกเสมอโบโดกริมนะครับสองต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเสมอโบโดกริมสองต่อสองเปิดบ้านเสมอเฮอร์แมนสตัดหนึ่งต่อหนึ่งและเปิดบ้านเสมอกับอักโตเบนะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วน ยู ที เอ อารัดนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมด้วยการก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับโดยชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดบุกชนะดัมบราวิต้านะครับศูนย์ต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นเกมเยือนครับบุกแพ้คลาอิโอวานะครับสามต่อศูนย์บุกแพ้เฮอร์แมนสตัดสองต่อหนึ่งและบุกเสมอโกตรุนกาลตินะครับหนึ่งต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับเซฟซี่ยิงสิบแปดเสียเจ็ดผลต่างบวกสิบเอ็ดเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมส่วน ยู ที เอ อาร์ นะครับยิงสิบห้าเสียสิบสองผลต่างบวกสามเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาให้เซฟซี่เจ้าบ้านนะครับต่อไปที่ราคาครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเซฟซี่ชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และ ยู ที เอ อาร์ นะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ส่วนสูงต่ำโอเวอร์ด้วยนั้นเปิดมาที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เซฟซี่ชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยู ที เอ อาร์ ชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้า เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคาครึ่งควบลูกนะครับเซฟซี่ถ้าต่อราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้ง ส่วน ยู ที เอ อาร์ นะครับถ้ารองในเรทครึ่งควบลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งสูงในเรทสองลูกครึ่งนะครับเซฟซี่เจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้ทุกครั้งเลยครับส่วน ยู ที เอ อาร์ นะครับสูงสองลูกครึ่งนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งครับเกมนี้นะครับขอมองว่าทีมเยือน ยู ที เอ อาร์ นะครับมีทรงบุกแชร์แต้มได้เป็นอย่างน้อยครับเพราะฟอร์มช่วงหลังตลอดสี่นัดท้ายทุกรายการครับพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สามครั้งและแพ้ไปหนึ่งยิงไปทั้งสิ้นกว่าสี่ประตูถือว่าไม่เลวสำหรับทีมรองบอลนะครับส่วนทางของเจ้าถิ่นเซฟซี่นะครับที่ช่วงหลังหนักไปทางเสมอไม่พอนะครับยังเจอโปรแกรมกลางสัปดาห์เข้ามาผ่านพลังกายใจไปอีกครับซึ่งล่าสุดก็บุกพ่ายกับโบโดกิมสองต่อสามในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับฉะนั้นพวกเขาต้องบินไปถึงนอร์เวย์และเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีดูทรงแล้วยังไงก็ล้าแน่นอนครับหากจะฝากความหวังให้พางสกอร์เก็บชัยก็น่าจะลำบากครับเกมนี้อยู่ฝั่งรองนะครับมองว่ามีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเคลียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่ ยู ที เอ อารัดนะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งจัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่สามนะครับเดี๋ยวเราบินไปกันที่อังกฤษของลีกวันนะครับเป็นการพบกันระหว่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามแอบบี้สเตเดียมพบกับทางด้านเรดดิ้งครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเคมบริดจ์อยู่อันดับที่สิบเอ็ดลงเล่นไปห้านัดครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองเก็บได้เก้าแต้มเข้าที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเรดดิ้งนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดลงเล่นไปห้านัดครับชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามเก็บได้หกแต้มเข้าอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เกมในบ้านเคมบริดจ์เล่นไปสามนัดนะครับชนะสองเสมอศูนย์แพ้หนึ่งเข้าอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนเรดดิ้งเล่นเกมเยือนไปสองนัดนะครับก็ออกไปแพ้มาทั้งสองนัดนะครับเข้าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเจอกันเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมด้วยการของเคมบริดจ์ก็ถือว่าดีอยู่นะครับโดยชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดบุกแพ้เรตันโอเรียนนะครับสองต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะบริสตอลโรเวอร์นะครับสองต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้สตีฟเนสโบโรนะครับหนึ่งต่อสองและเปิดบ้านชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับสองต่อศูนย์ส่วนเรดดิ้งนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมด้วยการก็ถือว่าแย่อยู่นะครับโดยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออีฟสวิสทาวน์สองต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกแพ้เอ็กเซเตอร์ซิตี้ครับสองต่อหนึ่งบุกแพ้พอร์ตเวลหนึ่งต่อศูนย์และบุกชนะมิวอร์นะครับศูนย์ต่อสี่ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับเคมบริดจ์ยิงสิบแปดเสียสิบผลต่างบวกแปดเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมส่วนเรดดิ้งนะครับยิงสิบสองเสียสิบหกผลต่างลบสี่เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้ครับเปิดมาให้เคมบริดจ์เจ้าบ้านนะครับต่อที่ราคาปออัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเคมบริดจ์ชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เรดดิ้งชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนสูงตามโอเวอร์ด้วยนั้นราคาเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เคมบริดจ์เจ้าบ้านนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด เรดดิ้งชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดหนึ่ง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองแปด ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเคมบริดจ์ถ้าต่อปอนะครับห้านัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยนะครับส่วนเรดดิ้งนะครับถ้ารองในเรทปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งสูงเลทสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเคมบริดจ์เจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนเรดดิ้งนะครับสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สามครั้งครับเกมนี้ผมยังมองว่าเคมบริดจ์ทรงดีกว่านะครับเพราะเก็บชัยมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านที่เข้าวินไปสองจากสามแมตช์แรกแบบคลีนชีทและไม่เสียประตูเลยนะครับส่วนทางกับเรดดิ้งนะครับลงเล่นนอกบ้านมาสองเกมปรากฏว่าแพ้เรียบเลยครับฉะนั้นหากไม่สามารถยกระดับเกมนอกบ้านขึ้นมาก็คงรอดยากครับขนาดว่าทีมอันดับหกอย่างออกฟอร์ดยังพ่ายกลับออกมาศูนย์ต่อสองเลยนะครับดังนั้นชื่อชั้นเดอะรอยัลอาจจะเหนือกว่านะครับทว่าผลงานโค้งแรกยังเมาหมัดสำหรับทีมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อเคมบริดจ์นะครับในเรทปอปอครับฟันธงเคมบริดจ์ชนะเรดดิ้งสองประตูต่อศูนย์จัดไปครับและคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับไปกันที่บอลเช้าเลยนะครับในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์เป็นการพบกันระหว่างยูเนี่ยนซานตาเฟ่นะครับเปิดสนามเอสตาดิโอเดอาบริวนะครับพบกับทางด้านซาน ลอเรนโซครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาหกโมงเช้าตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับยูเนี่ยนซานตาเฟ่อยู่อันดับที่เก้าลงเล่นไปสองนัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์เก็บได้สี่แต้มเข้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนซาน ลอเรนโซนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบลงเล่นไปสองนัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์เก็บได้สี่แต้มเข้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกมในบ้านซีซั่นนี้ครับยูเนี่ยนซานตาเฟ่เล่นไปหนึ่งนัดก็เป็นการเสมอมานะครับเข้าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนซาน ลอเรนโซนะครับเล่นเกมเยือนไปหนึ่งนัดก็เป็นการออกไปชนะมานะครับเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นซานโลเรนโซนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและยูเนียนซานตาเฟ่เคยเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดซานโลเรนโซเปิดบ้านชนะยูเนียนซานตาเฟ่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านยูเนียนซานตาเฟ่นะครับเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสองนะครับยูเนียนซานตาเฟ่เปิดบ้านแพ้ซานโลเรนโซหนึ่งต่อสองอัตราการทำเงินนะครับซานโลเรนโซกินตังยูเนียนซานตาเฟ่ไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดนะครับจบสูงไปถึงสี่ครั้งเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทริการของยูเนียนซานตาเฟ่นะครับต้องบอกว่าเสมอมาหนักเลยนะครับโดยชนะสามเสมอหกแพ้หนึ่งเข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปสองเกมล่าสุดบุกชนะเอสตูเดนเต้ลาพาต้านะครับหนึ่งต่อสามส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอราซิ่งคลับหนึ่งต่อหนึ่งเปิดบ้านชนะเดเฟนซ่าจัสติเซียสองต่อศูนย์และเปิดบ้านเสมอ ซี เอ พาเทนเซ่นะครับศูนย์ต่อศูนย์ส่วนซานโลเรนโซนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทริการก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะห้าเสมอสองแพ้สามเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปสองเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบลกราโน่นะครับหนึ่งต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะลานุสนะครับศูนย์ต่อหนึ่งบุกแพ้เซาเปาโลสองต่อศูนย์และบุกแพ้แอตเลติโกติเกรนะครับสองต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับยูเนียนซานตาเฟ่ยิงสิบเสียสี่ผลต่างบวกหกเฉลี่ยได้หนึ่งลูกต่อเกมส่วนซานโลเรนโซนะครับยิงแปดเสียแปดผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกเสมอราคาสองให้ยูเนียนซานตาเฟ่ต่อปออัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับยูเนียนซานตาเฟ่ชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด และซานโลเรนโซนะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งวบสองราคาสองอยู่ที่สองลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ยูเนียนซานตาเฟ่ชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ซานโลเรนโซชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์สาม และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคาเสมอนะครับยูเนียนซานตาเฟ่เจอราคาเสมอห้านัดล่าสุดชนะได้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งส่วนซานโลเรนโซนะครับเจอราคาเสมอห้านัดล่าสุดครับชนะสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งเช่นกันสูงในเรทหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับยูเนียนซานตาเฟ่ไม่เคยเจอราคานี้นะครับส่วนซานโลเรนโซนะครับหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับเจอสี่ครั้งผ่านได้สองครั้งครับเจ้าบ้านยูเนียนซานตาเฟ่ผลงานค่อนข้างดีอยู่นะครับเก็บชัยได้สองเสมอหนึ่งจากสามนัดหลังส่วนซานโลเรนโซนะครับเพิ่งเล่นบอลถ้วยมาก็ได้พักไม่กี่วันนะครับเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสามนัดหลังแพ้ไปถึงสองเกมและยิงได้น้อยด้วยนะครับบอลเทียบกันนะครับเจ้าบ้านดูดีกว่าชัดเจนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอเลือกไปที่เจ้าบ้านยูเนียนซานตาเฟ่นะครับในเรทเสมอครับฟันธงยูเนียนซานตาเฟ่ชนะซานโลเรนโซหนึ่งประตูต่อศูนย์จัดไปครับและก็จะปิดคลิปกันในวันนี้ครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับเลือกเสมอเฮอร์แมนสตัดคู่ที่สองรอง ยูทีเอ อารัดครึ่งลูกคู่ที่สามต่อเคมบริดจ์นะครับปอปอและคู่ที่สี่เลือกยูเนียนซานตาเฟ่นะครับในเรทเสมอครับ
และขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัด หรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ